ความจริงก็ประหลาดใจนะครับ เพราะว่ามักจะมีการกล่าวอ้างว่าผมได้กล่าวถึงเรื่องของความเสียหาย ของโครงการรับจำนำข้าวเมื่อเทียบกับโครงการประกัน รายได้ของรัฐบาลก่อน แล้วก็เปรียบเทียบว่าในลักษณะที่ถ้าหากว่าเสียหายมากกว่านั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีคนเดือดร้อนรับผิดชอบเนี่ยนะครับ ความจริงแล้วหลักการที่ผมพูดถึงเรื่องความเสียหายหรือความคุ้มค่าในเรื่องของโครงการรับจำนำ มีหลักการเดิมมาโดยตลอดนะครับว่าการจะดูว่ามีความคุ้มค่าหรือไม่นั้น จะต้องเทียบเคียงประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ ดังนั้นการที่จะนำเอาผลการปิดบัญชีในลักษณะ รายรับหักรายจ่าย แล้วก็นำมาเรียกว่าความเสียหายนั้นไม่เคยอยู่ในนิยามของผมนะครับ และในส่วนนี้ก็เคยถูกซักถามในสภามาแล้วโดยพรรคฝ่ายค้าน และผมก็ได้ชี้แจงในส่วนนี้ไปแล้วอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้สนใจต้องการที่จะอ้างถึงตัวเลขของการปิดบัญชีของโครงการที่นำไปสู่ผลที่เรียกว่าการขาดทุนทางบัญชี โดยใช้วิธีนำรายรับมาหักรายจ่ายนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่า ในการปิดบัญชีนั้นยังคงมีข้อโต้แย้งอยู่หลายเรื่องนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการประเมินมูลค่าสต็อก หรือสินค้าคงคลัง มีความ เห็นที่แตกต่างกัน มีข้อมูลที่ชัดเจนที่แตกต่างกันว่าอนุกรรมการปิดบัญชีนั้น ไม่ได้รวมคำนวณข้าวสารจำนวนถึงเกือบ 3 ล้านตัน ทั้งที่หน่วยราชการที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ สินค้าคงคลังจำนวนนี้เนี่ยนะครับ คืออตก.และอคส.ได้ยืนยันถึงความมีอยู่จริงของสินค้าคงคลังจำนวนนี้ นอกจากนั้นยังมีข้อสังเกตในเรื่องของการใช้ราคา มาประเมินสินค้าคงคลังในจำนวนที่มีการคำนวณไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีแนวคิดที่แตกต่างกันในเรื่องของการใช้ราคาสินค้ามาคำนวณ ราคาที่ใช้แตกต่างกันก็มีผลต่อการคำนวณในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันด้วย และยังมีรายละเอียดในเรื่องของการที่ไม่ได้คำนวณ ในกรณีที่ถ้าหากว่ามีการนำข้าวในสต็อกไปจำหน่ายให้กับส่วนราชการ เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจในการดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยใช้ข้าวในสต็อกและไม่ได้มีการคำนวณเป็นรายรับของโครงการด้วย ดังนั้นก็เรียนว่าตัวเลขที่ได้มีการหยิบยกข้อมูลจากการปิดบัญชีของอนุกรรมการปิดบัญชีนั้นนะครับยังมีข้อโต้แย้งอยู่และทางท่านผู้ถูกกล่าวหาก็ได้ชี้แจงถึงข้อโต้แย้งนี้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ และผมก็ขออนุญาตเรียนว่า ก็อาจจะมีคนบอกว่าต่อให้แตกต่างกันก็ยังมีผลที่เรียกว่าการขาดทุนในบัญชีอยู่ ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่นำเอาตัวเลขของแต่ละปีการผลิต มาบวกทบกันหลายหลายปี แล้วมาเรียกว่าการขาดทุนสะสมนั้น ก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควร และถ้าหากว่าจะต้องการมาทบกันอย่างนั้นจริงๆผมคิดว่าเราก็มีหน้าที่นำประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรายปีมาบวกทบกันด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะใช้ตัวเลขทางบัญชีปีเดียว นะครับก็ใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจปีเดียวมาเทียบ ถ้าท่านต้องการที่จะคำนวณตัวเลขทางบัญชี 2 ปีก็นำประโยชน์ทางเศรษฐกิจ 2 ปีมาเทียบหรือถ้าในกรณีที่ท่านผู้แทนของผู้กล่าวหานะครับ ได้หยิบยกตัวเลขซึ่งมีการปิดบัญชี หลังจากกรณีที่ได้ใช้เป็นสำนวนในการกล่าวหาท่าน ผู้ถูกกล่าวหาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเลขของการปิดบัญชีถึง 3 ปี ดังนั้นถ้าหากว่าเอาตัวเลขการปิดบัญชี 3 ปีมาเทียบก็ต้องนำเอาประโยชน์ทางเศรษฐกิจถึง 3 ปีมาเทียบด้วย และท่านจะเห็นได้ว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในจำนวนที่เทียบเคียงระยะเวลาเดียวกันกับการดำเนินโครงการนั้นจะเห็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สูงกว่าตัวเลขที่นำมากล่าวอ้างในทางบัญชีเป็นจำนวนมากทีเดียวและจะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าต้องการที่จะเทียบจำนวนปีในอนาคตมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ